สวัสดีครับพี่น้อง พ่อใหญ่กานต์เอานำข้อมูลข่าวสารในส่วนของเรื่อง เอ่อ การถูกอายัดบัญชีนะครับเนาะ สาเหตุที่ถูกอายัดบัญชีเป็นเพราะอิหยัง เพราะว่าช่วงนี้นี่กำลังมาแรงเลย อ่า บัญชีม้าแน่หยังแน่เนาะครับเนาะ ที่ที่บางเทื่อก็ไปรับโอนเข้ามาไปซื้อของมามาซื้อของร้านเฮาแต่ว่ามันเป็นบัญชีที่ อ่าผิดกฎหมายบัดนี้ อ่ามาซื้อของร้านเฮา โอนมา เข้าบัญชีเฮาจั่งซี้หรือโอนมาจ่ายค่าของจั่งซี้นี่ ปรากฏว่ามันก็พ่วงไปหากันเบิดบัดนี้ อ่าธนาคารก็อายัดเบิดทุกบัญชีเลยบัดนี้ โอ้เดือดร้อนกันเด้อทีนี้เพิ่นก็ของในส่วนของธนาคารเนาะครับเนาะเพิ่นก็มีคำชี้แจงแล้วก็จะหากว่า ไปยื่น ตรวจสอบแล้วบ่แม่นอาชีบัญชีม้าเพิ่นก็จะปลดให้ภายในสี่ชั่วโมงว่าซั่น ไปเบิ่งแฟ้มภาพแฟ้มข่าวสาเหตุที่เพิ่นอายัดแล้วก็ในส่วนของคุณโยคณากร นักข่าวมังกรนายกพี่น้อง เพิ่นบอกว่า อ่าวิธีแก้จะแก้จั่งใดเนาะครับเนาะ
บัญชีแบบไหนนะคะที่เสี่ยงโดนอายัดค่ะหนึ่งนะคะคือบัญชีที่มีการเล่นพนันออนไลน์ค่ะไม่ว่าจะเป็นการโอนเข้าไปเติมเงินนะคะหรือว่าเป็นการรับเงินจากเว็บพนันออนไลน์นั่นเองค่ะนั่นนะคะจะเป็นเส้นทางที่เกี่ยวกับบัญชีม้าค่ะสองนะคะก็คือมีการรับเงินจากมิจฉาชีพค่ะมิจฉาชีพหรือบัญชีม้านั่นเองค่ะสมมุติว่าเราเป็นร้านค้ามีลูกค้ามาซื้อของมาจ่ายตังค์ให้เราค่ะทุกคนแต่เราไม่รู้ว่าเขาเป็นมิจฉาชีพอันนี้ก็มีโอกาสที่จะเสี่ยงได้เหมือนกันค่ะนี่คือเหตุผลที่หลายๆคนเริ่มที่จะแพนิคนะคะแล้วก็หันมารับเงินสดกันมากขึ้นค่ะเพราะว่าไม่อยากเสี่ยงที่จะโดนปิดบัญชีค่ะสามนะคะบัญชีที่มีการเคลื่อนไหวผิดปกติค่ะเช่นการถอนบ่อยๆหรือว่าโอนบ่อยๆนั่นเองนะคะเข้าปุ๊บแล้วก็ออกปั๊บเลยอันนี้ก็มีสิทธิ์เหมือนกันค่ะบัญชีอีกหนึ่งแบบนะคะที่เสี่ยงเหมือนกันก็คือบัญชีที่ให้ข้อมูลกับธนาคารไว้ไม่ตรงกับความเป็นจริงค่ะเช่นบัญชีนี้เปิดไว้เพื่อ saving นะคะไว้ออมเงินแล้วก็ลงไว้ว่าเราเนี่ยทำการค้าขายแต่ดันมีรายรับมากกว่านั้นรายรับมากกว่าข้อมูลที่ให้ไว้กับทางธนาคารอันนี้ก็มีสิทธิ์เสี่ยงเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนอาจจะต้องไปย้อนเช็คดูว่าเส้นทางการเงินของตัวเองนะคะข้อมูลที่ให้ไว้กับธนาคารนั้นถูกต้องหรือไม่เมื่อถูกอายัดบัญชีสามารถโทรไปที่ธนาคารต้นทางหรือโทรหา เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ได้ค่ะทุกคนมาแชร์กันได้นะคะว่าบัญชีแบบไหนอีกที่สามารถโดนอายัดได้เหมือนกันนอกเหนือจากที่แคทพูดถึงไปค่ะ
อัปเดตล่าสุดวันนี้นะครับสำหรับใครที่ถูกระงับบัญชีชั่วคราวนะครับถ้าตรวจสอบแล้วนะครับไม่เกี่ยวข้องกับบัญชีม้าก็จะปลดล็อกให้ภายในระยะเวลา สี่ ชั่วโมงครับวันนี้ทางแบงก์ชาติก็มีการหารือและก็สรุปมาได้แล้วนะครับสำหรับมาตรการสกัดกั้นการโกงนะครับใครที่บัญชีถูกล็อกชั่วคราวนะครับท่านสามารถที่จะทำตามขั้นตอนที่ผมบอกได้เลยนะครับภายใน สี่ ชั่วโมงเขาจะปลดล็อกให้ท่านถ้าท่านเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับหนึ่งครับให้ท่านติดต่อไปที่สายด่วน หนึ่งสี่สี่หนึ่ง กดสองนะครับเพื่อขอปลดล็อกนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการรวบรวมคำขอครับแบ่งเป็น สาม รอบต่อวันนะครับสาม จะมีการส่งข้อมูลให้กับสถาบันการเงินในการตรวจสอบสถาบันการเงินก็จะใช้ระยะเวลา